อ่าทีนี้ ทีนี้ก็จะมี มาใกล้ๆหน่อยก็ได้
เออ แขนไปใกล้แล้ว
อ่านี่อันนี้มีปูนอันนี้ปูนลอฟไปสร้างลาย
จ้ะ
แล้วก็ อ๋อ ถูกแล้วเนี่ยน้ำยาเคลือบมันก็จะมีบอกรายละเอียดไว้ข้างกระป๋องอยู่ละ
จ้ะ
ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เป็นสี สีลอฟเนี่ยประมาณแปดร้อยกรัมเนี่ย ก็หลังจากที่พี่ใช้ปูนตัวนี้สร้างลายสองรอบ
อ่ะ
แล้วก็ลงสีอีกรอบหนึ่งเหมือนที่ฉาบเนี่ย
จ้ะ
แต่ว่า ในเนี้ยมันก็จะมีอยู่ รายละเอียดการใช้แต่ไม่รู้จะดูรู้เรื่องหรือเปล่า
อือฮึ
ไม่ไม่รู้จะไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยจริงๆผนังเนี่ยพี่เขาฉาบเรียบมากเลยยิ่งตรงนู้นอ่ะ
อ่ะ
ถ้า จริงๆตรงเนี้ยลงลายได้เลยใช้ปูนตัวเนี้ยอ่าเนี่ยเอาปูนตัวเนี้ยผสมน้ำ เหลวหรือว่าเหนียวแล้วแต่